You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it. I understand it can be scary, but you be
เราจะมาใช้เป็นFoundation Acne BB Cream นะคะของ BK ตัวนี้ ช่วงนี้มิวก็ยังมีสิวขึ้นบ้างนะคะ เราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบค่อนข้างดีต่อผิวไม่อุดตันนะคะ อันนี้มิวชอบมากเลย การปกปิดเขาก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าในลุค everyday look กันนะคะทุกคน คือปกติแล้ว everyday look ของมิวก็จะแบบมันจะเป็นการที่เราแต่งหน้าเนี่ยแหละ แต่ว่าพร้อมออกไปข้างนอกเลยอะพร้อมใช้ชีวิตจริงๆเลย ก็คือพร้อมสวยออกไปข้างนอกเลยนะคะ มันจะไม่ค่อยเบาหรือว่าใสๆนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ เพราะปกติอยู่บ้านอย่างเงี้ยมิวก็จะไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เราก็จะหน้าสดต่อไปนั่นแหละ แต่ว่าพอได้ออกไปข้างนอกอะออกไปข้างนอกเมื่อไหร่ก็คือสำหรับมิวก็คือต้องมั่นใจเอาไว้ก่อนนะคะ มันก็อาจจะแบบ ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะคะ <laughs> อันนี้มิวขอรอให้เขาแบบว่าเซ็ตตัวหน่อยนะคะ เวลาเกลี่ยมันจะได้แบบมีความปกปิดมากยิ่งขึ้น มิวนะคะเราชอบใช้แปรงอย่างเงี้ยเกลี่ยรองพื้น มิวว่ามันแบบค่อนข้างง่ายดีนะคะ แล้วก็เกลี่ยรองพื้นได้ดีด้วย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะทุกคนต้องขอโทษด้วยเพราะว่า ข้างบ้านเขาก่อสร้างบางอย่าง ต่อไปจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะในการเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง ก็เหมือนเดิมนะคะ มิวก็จะแต้มคอนซีลเลอร์ไว้ก่อน เรายังไม่เกลี่ยเขานะคะ ให้เขาแบบว่ามีความแห้งนิดนึงเวลาเกลี่ยแล้วอ่ะ มันจะได้แบบปกปิดมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ งานผิวของเราก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงเป็นแป้งฝุ่นกัน แป้งฝุ่นของมิวจะใช้เป็นของทานาคานะคะ แต่ว่ามิวเอามาใส่ในตลับแบบนี้ มิวก็ใช้คู่กับพับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แป้งอันนี้มิวว่ามันดีดีนะคะ มันเป็นโทนสีเหลืองๆอะ แล้วเวลาทาปุ๊บหน้ามันจะดูนวลๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้าง แมตต์ด้วย ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาปัดเศษแป้งออกจากขนคิ้วก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ มิวใช้เป็นของ Eyebrow Powder by 4u2 ก็คืออันเนี้ย มิวไม่มั่นใจนะคะว่ามันยังวางขายหรือเปล่า คือมันแบบมิวซื้อมานานมากๆ แล้วมันก็ยังไม่หมดสักที ทุกคนก็อิงตามสีนี้นะคะ เพราะมิวซื้อมานานมากๆแล้วอะทุกคน แล้วก็แบบ ไม่รู้จะซื้อใหม่ทำไมมันยังไม่หมด <laughs> มิวก็จะใช้แปรง ที่มากับเขาเลยนะคะ แล้วก็ใช้สี น้ำตาลเนาะที่อ่อนสุด แล้วมิวนะคะก็เป็นคนที่มีขนคิ้วค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเราก็เลยจะไม่ค่อยชอบแบบ เขียนคิ้วทั้งหมดเลยนะคะ เราจะชอบเขียนแค่เฉพาะแบบช่วงหางคิ้วเท่านั้นให้มันเข้มๆขึ้นนะคะ แต่ละวันมิ <coughs> วก็ไม่รู้นะคะว่าตัวเองเขียนคิ้วเท่ากันหรือเปล่า แต่ก็ เขียนไปเถอะเนาะ <laughs> ไม่รู้นะคะ มิวไม่ค่อยซีเรียสคิ้วเท่าไหร่ พอเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ มิวก็จะมาปัดขนคิ้วค่ะ มิวชอบ part นี้มาก ก็คือชอบการปัดขนคิ้วนะคะ มิวชอบให้หัวคิ้วของมิวอะตั้งขึ้น ไม่ว่ามิวจะย้อมผมสีไหนนะคะ มิวสังเกตดูขนคิ้วอะพอมิวจะแบบ ต้องปัดสีอ่อนๆเอาไว้อะไม่งั้นหน้ามันจะดูดุยังไงไม่รู้ ต่อไปเราจะมา ทาตากัน ปกติแล้ว everyday ของมิวอะจะชอบทาเป็นโทนแบบ สีชมพูพีชๆหน่อยเนาะ อมน้ำตาลนิดนึง ก็แล้วแต่วัน แล้วแต่ช่วง แล้วแต่แบบ การแต่งตัวของเราในวันนั้นนะคะ ว่าแบบแต่งโทนสีอะไร อย่างวันนี้ก็สีชมพู everyday ก็จะเป็นสีชมพู เราใช้เป็นอันนี้นะคะ ของ Eglips เป็นรุ่นบาร์บี้ ทุกคนดูสภาพใช้งานจริงมากๆนะคะ คือมันค่อนข้าง <laughs> แอบเปิดนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ คือมิวใช้งานจริงๆ แล้วก็ชอบด้วย คือมิวซื้อเพราะว่ามันเป็นรุ่นบาร์บี้เลยเนี่ย ถ้าไม่ใช่รุ่นบาร์บี้มิวก็เลยแบบ น่ารักมากเลยอะ แพ็กเกจก็น่ารัก สีข้างในก็น่ารักมิวเราใช้เป็นสี มิวจะเอาสองสีนี้นะคะผสมกัน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นสี หาแปรงก่อน หาแปรงไม่เจอ แปรงอยู่ไหน แล้วมิวก็ใช้เป็นสีชมพูตรงนี้นะคะ ทาแค่หางตานะคะ ทุกคนวันนี้เสียงมิวค่อนข้างเสียงใหญ่นิดนึงนะ คือมิวเจ็บคอ กินน้ำแป๊บนึงดีกว่า เสียงมันแบบทุ้มไปปะ ดีขึ้น โอเคค่ะ แล้วมิวเราชอบใช้ มิวใช้อันนี้นะคะ อันนี้ของ Canmake เป็นสี อันนี้ ทาที่ใต้ตาล่างนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราใช้เป็น glitter ตรงนี้นะคะสองสีข้างล่างผสมกัน ทาไปที่เปลือกตาเลย โอเคค่ะ ต่อมาเราจะเป็นกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ ปกติแล้วอ่ะมิวจะชอบดัดขนตาปัดมาสคาร่าก่อนแล้วเราค่อยมากรีดอายไลเนอร์นะคะ ก็เดี๋ยวมาดัดขนตากัน แล้วมิวจะชอบดัดทีละข้างนะคะ พอแบบดัดข้างนี้เสร็จปุ๊บเราจะปัดมาสคาร่าทันทีเลย เพราะว่าขนตามิวมันค่อนข้างแบบ หล่นลงมาเร็วอะ มาสคาร่าของมิวก็เป็นของ Kiss Me นะคะ อันนี้ แล้วก็มาดัดอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ ข้างนี้มีปัญหาตลอดเลย คือมิวดัดยังไงปัดยังไงก็ไม่สวยอะ ไม่รู้เป็นอะไร ขนตาข้างนี้มันชอบแบบหักหักงอ คือเป็นทุกครั้งเลยในการแต่งหน้า ไม่ชอบเลย เนี่ยปัดข้างนี้ทีไรก็ไม่สวยเท่าข้างนี้ตลอดเลย แต่ ก็พอได้อยู่ค่ะ <laughs> ต่อมานะคะ เราจะ กรีดอายไลเนอร์ก่อน อายไลเนอร์แต่ละวันของมิวก็คือจะแบบ แล้วแต่ดวงนะ คือบางวันก็ออกมาสวย บางวันก็ออกมาไม่สวย ต้องมองกระจกอะเวลากรีดอายไลเนอร์มิวจะต้องดึงตาอย่างเงี้ยด้วย ตาแบบอย่างเงี้ย แล้วเราก็ค่อยกรีด มิวไม่สามารถแบบ ทำตาปกติแล้วกรีดได้นะคะ คือไม่ได้ แล้วบางวันมันก็จะสวย บางวันก็จะไม่สวย ประมาณนี้นะคะ ก็ได้อยู่ เข้ากันหรือเปล่ามันไม่รู้ แต่ว่า ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ <laughs> แค่ค่ะ ต่อไปเราขอแบบ ทำถุงใต้ตาหน่อยนะคะ เราใช้ที่เขียนคิ้วนะคะ ไอตัวที่เราเขียนคิ้วเมื่อกี้ ใช้สีอ่อน ทำตาหยีค่ะ แล้วก็วาดเบาๆ เห็นไหมคะทุกคนมันจะแบบ ชัดขึ้นนิดนึง แค่นี้ค่ะ แค่นี้พอ แล้วมิวก็จะมา ทาวิ้งวิ้งหัวตานะคะ อันนี้เป็นแบบ part สำคัญขาดไม่ได้ เห็นไหมคะทุกคนตามันจะแบบ อ๋อ มีความแบวขึ้นมา แบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้แก้มกับปากซีดมากเลยคือเราต้องรีบปัดแก้มแล้วล่ะ เราใช้เป็นอันนี้นะคะ นี่ดูดิ น่ารักมากๆเลยอ่ะ ซื้อเพราะแพ็กเกจนะคะ แต่ว่าสีข้างในเขาก็แบบน่ารักด้วย โทนประมาณนี้ น่ารักมากๆเลย แล้วมิวก็จะผสมนะคะกับเป็นโทนแบบ ชมพูพีชนิดนึงนะคะของ Fit Me อันนี้มันจะแบบมี shimmer นิดนึงมิวชอบมาปัด บริเวณแบบข้างบนนะคะโหนกแก้ม จริงๆก็ปัดหน้าแก้มด้วยอ่ะ <laughs> จมูกนิดนึง ประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะมา contour จมูกทุกคนจมูก อันนี้มิวไม่รู้ว่าซื้อจากที่ไหนนะคะ คือพี่ของมิวให้มาอีกทีหนึ่งนะคะ จาก จีนมั้งมิวไม่มั่นใจ แต่ว่าสีอ่ะมันจะเป็นโทนแบบติดเทาแบบนี้นะคะทุกคน คือมิวชอบเอามา contour จมูกมากๆ มันแบบว่าทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ใช่ มิวจะใช้โทนแบบสีน้ำตาลอย่างเงี้ย น้ำตาลแดงๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เลย ตอนนี้จมูกเราก็มาแล้วนะคะ ยังค่ะ เราต้องทาลิปสติกก่อน มิวชอบใช้เป็นแบบ lip tint อะ ในการทาแป๊บนึงนะคะ ปกติที่มิวใช้อะมิวจะใช้ประมาณนี้นะคะ สีตัวนี้ ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ มันเป็นโทนชมพูหมดเลย วันนี้มิวก็จะใช้เป็น Peripera ของ Peripera นะคะ อันนี้ก็ดีดี สีน่ารักมาก มันเป็นแบบ tint ด้วย อันนี้มิวก็ใช้จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องแบบ ไปหาซื้อมาใหม่ ต่อมาก็จะใช้เป็น Ink Tint นะคะ เซรั่มเบอร์ 10 อันนี้ก็ของ Peripera เหมือนกัน สีนี้ก็จะมีความเข้มนิดนึงเนาะ เป็นแบบเบอร์รี่เบอร์รี่ ทาข้างในปากนะคะ ข้างในริมฝีปาก แล้วก็จะเพิ่มด้วยอีกอันหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นของ 4u2 นะคะ Mineral Tint Oil ก็จะมาเพิ่มอีกนิดนึง อันนี้เบอร์ 7 Bing Pink อันนี้ก็จะเป็น Everyday Look ของมิวนะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวมิวขอตัวไปทำผมนะคะ เดี๋ยวเราจะมา กลับมาอีกทีตอนแบบว่าจัดผมเสร็จ
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it. I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms.
นี่ก็เป็น everyday look ของมิวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ชอบกันไหมคะ ก็ everyday look ของมิวนะคะ จะเป็นการที่แบบพร้อมไปข้างนอกเลยเนาะ พร้อมถ่ายรูป พร้อมไปคาเฟ่ คือแบบสามารถไปได้ทุกที่ ทำให้เรามั่นใจนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้มิวด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Together we go high, we make the most of life. If you let me be your girl, if you let me be your girl, we'll take over the world.